สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ บนท้องฟ้าที่เราเงยหน้ามองทุกวัน มีเกมการเมืองที่ซ่อนอยู่ในหมู่เมฆ มีเทคโนโลยีที่ประเทศใหญ่พยายามควบคุม แต่มีประเทศเล็กหนึ่งเดียวที่เลือกที่จะไม่เดินตามใคร นี่คือเรื่องราวของ Gripen เครื่องบินขับไล่ที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไทย จากผู้ซื้อสู่ต้นแบบที่โลกต้องศึกษา อย่าเพิ่งรีบตัดสิน จนกว่าคุณจะฟังจนจบ
ตอนที่หนึ่งจุดเริ่มต้นแห่งปีกทำไมโลกจับตามอง Gripen บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ต โลกกำลังเปลี่ยนเกมการแข่งขันด้านอาวุธทางอากาศ ประเทศใหญ่พัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่ในเงามืดของสงครามและงบประมาณที่พุ่งสูง มีประเทศหนึ่งที่เลือกจะเดินคนละทาง สวีเดน ประเทศเล็กในยุโรปเหนือที่ไม่มีศัตรูทางตรง แต่กลับเป็นหนึ่งในชาติที่สร้างเครื่องบินขับไล่ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ และชื่อของมันคือ Gripen คำว่า Gripen แปลว่ากริฟฟิน สิ่งมีชีวิตในตำนานที่มีหัวเป็นนกอินทรีและลำตัวเป็นสิงโต มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจ ความรวดเร็ว และสติปัญญา และนั่นคือสิ่งที่สวีเดนตั้งใจจะใส่ไว้ในทุกชิ้นส่วนของเครื่องบินลำนี้ Gripen ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อโชว์ความหรูหรา แต่มันถูกสร้างมาเพื่อให้ประเทศขนาดเล็ก สามารถป้องกันตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพามหาอำนาจ ไม่ต้องซื้อทุกอย่างในราคาแพงเกินจริง แนวคิดของ Gripen คือคำว่า Smart Fighter for Small Nation เครื่องบินขับไล่ที่ฉลาด ประหยัด และพร้อมรบในเวลาไม่กี่นาที มันไม่ต้องการรันเวย์ยาว ไม่ต้องการฐานทัพใหญ่ ไม่ต้องใช้คนมาก เพียงทีมช่างกลุ่มเล็กก็สามารถเตรียมพร้อมขึ้นบินได้ภายใน สิบห้า นาที สิ่งที่ทำให้ Gripen แตกต่างจากเครื่องบินอื่น คือแนวคิดแบบ เอาชนะด้วยสมองไม่ใช่ขนาด ในโลกที่ทุกประเทศแข่งกันซื้อของแพง Gripen กลับชนะใจประเทศที่คิดเป็น มันถูกสร้างให้บินได้ทุกสภาพอากาศ บำรุงรักษาง่าย เชื่อมต่อระบบเรดาร์และอาวุธจากหลายประเทศได้โดยไม่ติดข้อจำกัดทางการเมือง และที่สำคัญ ราคาของมันต่ำกว่าครึ่งของคู่แข่ง นี่คือเครื่องบินที่ถูกออกแบบให้ยืดหยุ่นเหมือนนักสู้ในสนามจริง ไม่ใช่แค่สวยในแคตตาล็อก หลายประเทศเริ่มหันมามอง Gripen รวมถึงหนึ่งในประเทศแรกของเอเชีย ที่กล้าตัดสินใจเลือกมัน ประเทศไทย ย้อนกลับไปกว่า สิบ ปีก่อน ในขณะที่หลายชาติยังคงมองหาทางซื้อ เอฟ สิบหก หรือซูโคย กองทัพอากาศไทยกลับเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป พวกเขาไม่ได้มองหาเครื่องบินที่แพงที่สุด แต่เลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับภูมิประเทศและภารกิจของตัวเอง Gripen เข้ามาแทนฝูงบินเดิมที่ใช้มานาน และเริ่มต้นโครงการพัฒนาเครือข่ายการรบทางอากาศใหม่แบบครบวงจร ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่ ระบบเรดาร์ จนถึงศูนย์ควบคุมการรบ นี่คือการสร้างระบบรบครบองค์ประกอบที่หลายประเทศในภูมิภาคยังไม่มีในเวลานั้น โลกเริ่มมองไทยด้วยสายตาใหม่ เพราะไทยไม่เพียงแต่ซื้อเครื่องบิน แต่เข้าใจวิธีใช้มันอย่างชาญฉลาด นักบินไทยได้รับการฝึกจากสวีเดนโดยตรง เรียนรู้ระบบควบคุมอัจฉริยะ การใช้เรดาร์แบบ Active Electronically Scanned Array และการจำลองการรบทางอากาศเสมือนจริง ผลลัพธ์คือ ไทยกลายเป็นประเทศที่ปฏิบัติการ Gripen ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนสวีเดนใช้เป็นกรณีศึกษาในการขายต่อให้ประเทศอื่น Gripen ของไทยถูกพูดถึงในวงการทหารทั่วโลก ไม่ใช่เพราะจำนวนลำที่มาก แต่เพราะประสิทธิภาพต่อค่าใช้จ่ายที่โดดเด่น มันเป็นการพิสูจน์ว่าประเทศเล็กๆ ที่รู้จักวางแผน สามารถยืนอยู่บนสนามเดียวกับมหาอำนาจได้ หากรู้จักเลือกเครื่องมือที่เหมาะกับตัวเอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนมุมมองทั่วโลกว่า เทคโนโลยีทางการทหารไม่จำเป็นต้องผูกขาดอยู่กับประเทศใหญ่เสมอไป ทุกวันนี้ Gripen ได้รับการพูดถึงในเวทีโลกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อยูเครนเริ่มให้ความสนใจจะจัดซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ หลังจากได้เห็นประสิทธิภาพจากการใช้งานจริงของกองทัพไทย จากโครงการที่เคยมองถูกมองข้าม กลายเป็นต้นแบบที่โลกต้องศึกษา จากเครื่องบินของประเทศเล็ก กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความฉลาดในการป้องกันตนเอง Gripen ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าอำนาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของประเทศ แต่มาจากวิธีคิดของคนที่ใช้มัน ในตอนต่อไป เราจะพาไปลึกกว่านั้นถึงความกล้าของกองทัพอากาศไทย ที่ทำให้โลกต้องยอมรับว่า ประเทศเล็กในเอเชีย สามารถเป็นต้นแบบให้กับการรบทางอากาศระดับโลกได้จริง นี่คือจุดเริ่มต้นของปีกเหล็ก ที่ไม่ใช่บินบนท้องฟ้า แต่บินอยู่บนความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ
ตอนที่สองไทยกับ Gripen จากความกล้าสู่ต้นแบบระดับโลก ในโลกของการทหาร การตัดสินใจแต่ละครั้งอาจหมายถึงความได้เปรียบหรือความพ่ายแพ้ โดยเฉพาะในท้องฟ้าที่ไม่มีเส้นแบ่งประเทศชัดเจน มีแต่ความเร็ว ความแม่นยำ และความกล้า ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่มีงบประมาณทางการทหารมหาศาล ไม่ได้เป็นประเทศที่ผลิตเครื่องบินขับไล่ได้เอง แต่กลับกลายเป็นประเทศที่กล้าพอจะเลือกในสิ่งที่ต่างจากคนอื่น ย้อนกลับไปเกือบสองทศวรรษก่อน ขณะที่หลายประเทศในภูมิภาคยังคงพึ่งพาเครื่องบินจากอเมริกาหรือรัสเซีย กองทัพอากาศไทยกลับมองไปที่ท้องฟ้าเหนือยุโรปเหนือ ที่ซึ่งเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่ง ชื่อว่า Gripen กำลังพิสูจน์ตนเอง มันไม่ใช่ชื่อที่คนไทยคุ้นหูในเวลานั้น ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์การจัดซื้ออาวุธของไทย แต่นักบินและวิศวกรไทยมองเห็นสิ่งหนึ่งที่คนอื่นยังไม่เห็น Gripen ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบ แต่มันคือระบบการรบอัจฉริยะครบวงจร ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเรดาร์ภาคพื้น ระบบสื่อสาร เรือรบ และเครื่องบินลำอื่น ราวกับทุกลำเป็นสมองเดียวกัน ในปี สองพันแปด ประเทศไทยตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ จัดซื้อเครื่องบินขับไล่แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดนจำนวน สิบสอง ลำ พร้อมระบบควบคุมการรบทางอากาศและเรดาร์ซาฟ เอ ไอ เอ อี ดับเบิลยู เป็นแพ็กเกจที่ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่คือระบบการป้องกันประเทศครบวงจร หลายประเทศตั้งคำถามว่าทำไมประเทศไทยถึงเลือก Gripen แทนที่จะเลือก เอฟ สิบหก รุ่นใหม่ คำตอบนั้นเรียบง่าย เพราะไทยไม่ได้ต้องการเครื่องบินที่แพงที่สุด แต่ต้องการเครื่องบินที่ฉลาดที่สุด สวีเดนและไทยจึงเริ่มต้นโครงการร่วมมือที่ไม่เหมือนใคร ไม่ใช่แค่ขายซื้อ แต่คือการถ่ายทอดองค์ความรู้ ตั้งแต่การซ่อมบำรุง การควบคุมการรบไปจนถึงการฝึกนักบิน นักบินไทยรุ่นแรกเดินทางไปสวีเดน เพื่อฝึกบินกับนักบิน Gripen ของกองทัพสวีเดน เรียนรู้ระบบการทำงานทุกอย่าง ตั้งแต่พื้นฐานจนสามารถปฏิบัติการจริงได้ด้วยตนเอง ในปีต่อมาเมื่อ Gripen ลำแรกแตะพื้นสนามบินสุราษฎร์ธานี นั่นคือวันที่กองทัพอากาศไทยก้าวสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีการรบทางอากาศ โครงการนี้ไม่ได้หยุดอยู่ที่เครื่องบิน เพราะไทยยังได้พัฒนาศูนย์ยุทธการทางอากาศที่สามารถควบคุมทุกระบบจากภาคพื้น เชื่อมต่อกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรและระบบเรดาร์ภาคพื้นทั้งหมดของประเทศ สร้างเครือข่ายการรบที่สมบูรณ์แบบ ภายใต้ชื่อ Gripen Network Centric Warfare System มันคือการเปลี่ยนจากการรบแบบเดี่ยว ไปสู่สงครามเชิงเครือข่าย ที่ทุกหน่วยในอากาศและภาคพื้นสามารถแชร์ข้อมูลกันได้แบบเรียลไทม์ นักบินไม่ต้องรอคำสั่งจากศูนย์ แต่สามารถเห็นภาพรวมทั้งหมดของสนามรบผ่านจอในคอกพิทตัดสินใจได้ทันทีเมื่อภัยมาถึง สวีเดนยกย่องกองทัพไทยว่าเป็นประเทศที่สามารถปรับใช้เทคโนโลยี Gripen ได้สมบูรณ์ที่สุดในโลก แม้จะเป็นประเทศเล็ก แต่กลับใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด นั่นคือสิ่งที่ทำให้โลกต้องหันมามองไทยใหม่ เพราะประเทศไทยไม่ได้เพียงซื้อของดี แต่เข้าใจวิธีใช้ของดีนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อมา Gripen ของไทยได้เข้าร่วมการฝึกผสมกับประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ หรือมาเลเซีย และในหลายครั้ง Gripen ไทยสามารถทำผลงานได้เทียบเท่ากับเครื่องบินรุ่นที่แพงกว่าหลายเท่า นักบิน Gripen ไทยขึ้นชื่อเรื่องความชำนาญและวินัย ระบบซ่อมบำรุงของกองทัพไทย กลายเป็นตัวอย่างให้หลายประเทศนำไปศึกษา จนมีคำพูดจากผู้เชี่ยวชาญต่างชาติว่า Gripen ไทยคือต้นแบบของความคุ้มค่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และไม่นานหลังจากนั้น ยูเครนเริ่มให้ความสนใจเครื่องบินรุ่นเดียวกันนี้ โดยเฉพาะเมื่อเห็นศักยภาพของไทยในการใช้งานจริง เพราะในโลกของยุทโธปกรณ์ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือประสบการณ์ใช้งานจริง ไทยจึงกลายเป็นประเทศต้นแบบให้สวีเดนใช้เป็นข้อมูลอ้างอิง ในการเสนอขาย Gripen ให้ประเทศอื่นในยุโรปและเอเชีย จากประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยกลายเป็นตัวอย่างว่าความสำเร็จทางเทคโนโลยีไม่ได้อยู่ที่งบประมาณ แต่อยู่ที่วิสัยทัศน์และความกล้าในการตัดสินใจ การเลือก Gripen คือสัญลักษณ์ของความกล้าที่ต่าง กล้าที่จะไม่เดินตามมหาอำนาจ แต่สร้างแนวทางของตนเอง และในวันนี้เมื่อโลกหันมามอง Gripen อีกครั้ง ชื่อของประเทศไทยก็ถูกพูดถึงในทุกบทวิเคราะห์ ไม่ใช่ในฐานะประเทศที่ร่ำรวย แต่ในฐานะประเทศที่เข้าใจอนาคตของสงครามสมัยใหม่ เครื่องบิน Gripen ของไทยไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบ แต่มันคือเครื่องหมายแห่งอธิปไตย คือสัญลักษณ์ของการไม่ยอมพึ่งพาผู้อื่นอย่างสิ้นเชิง ทุกครั้งที่มันทะยานขึ้นฟ้า มันไม่ได้แค่บินเพื่อปกป้องอาณาเขต แต่มันบินพร้อมกับศักดิ์ศรีของประเทศ ในห้องบังคับการ เสียงวิทยุที่สื่อสารระหว่างนักบิน Gripen ไทย กับศูนย์ควบคุมภาคพื้น คือเสียงของความมั่นใจ ของระบบที่พัฒนาเอง ดูแลเอง และยืนได้ด้วยขาของตนเอง และนั่นคือสิ่งที่ประเทศอื่นเริ่มมองหา เพราะในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน อาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่เครื่องบินราคาแพง แต่คือความสามารถที่จะควบคุมมันได้ด้วยตนเอง ประเทศไทยพิสูจน์แล้วว่าทำได้ จากประเทศผู้ซื้อกลายเป็นประเทศต้นแบบ จากผู้ตามกลายเป็นผู้สอน จากผู้รับเทคโนโลยี กลายเป็นผู้ที่ช่วยผลักดันให้มันเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว การตัดสินใจที่มาจากความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง Gripen จึงได้เป็นแค่เครื่องบินรบของไทย แต่มันคือเรื่องราวของความกล้าที่จะเชื่อในสิ่งที่คนอื่นยังไม่กล้าเชื่อ ในตอนต่อไป เราจะเดินทางไปยังสมรภูมิจริงของโลก เมื่อ Gripen กลายเป็นความหวังใหม่ของประเทศที่อยู่ท่ามกลางสงคราม และเราจะเห็นว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรุกราน แต่มันถูกสร้างมาเพื่อปกป้องสิ่งที่เรารักที่สุด
ตอนที่สาม Gripen ในสงครามจริง บทเรียนจากยูเครน ในสงครามไม่มีสิ่งใดเรียกว่าสมบูรณ์แบบ มีแต่สิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเวลานั้น และในยุโรปตะวันออก ชื่อของเครื่องบินลำหนึ่งเริ่มดังขึ้นท่ามกลางเสียงไซเรนและควันไฟ Gripen เมื่อสงครามยูเครนปะทุขึ้น โลกทั้งใบได้เห็นภาพของสงครามสมัยใหม่ สงครามที่ไม่ได้วัดกันด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว แต่วัดกันด้วยความสามารถในการปรับตัว ยูเครนเริ่มต้นด้วยฝูงบินที่หลากหลาย มีทั้งเครื่องเก่าจากยุคโซเวียต มีบางส่วนที่ได้รับบริจาคจากประเทศพันธมิตร แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือ ระบบทั้งหมดไม่สอดคล้องกัน การบำรุงรักษาซับซ้อน การจัดหาอะไหล่ล่าช้า และนักบินต้องฝึกหลายระบบพร้อมกัน เมื่อสงครามยืดเยื้อ ยูเครนเริ่มมองหาเครื่องบินที่สามารถทำงานได้ทันที ใช้เวลาฝึกไม่นาน บำรุงง่าย และยังเข้ากับระบบเรดาร์ที่หลากหลายได้ และชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานั้นคือ Gripen Gripen ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ในสนามบดจริง ไม่ต้องใช้ฐานทัพขนาดใหญ่ สามารถขึ้นบินจากถนนทั่วไปได้ สามารถซ่อมบำรุงได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง โดยช่างเพียงไม่กี่คน มันคือเครื่องบินที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง แม้ในสภาพที่ระบบสนับสนุนภาคพื้นถูกทำลาย และนั่นก็สิ่งที่ยูเครนต้องการที่สุด รายงานจากหลายสำนักข่าวยุโรประบุว่า ยูเครนได้เจรจากับสวีเดนเพื่อขอจัดซื้อ Gripen จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ แม้ข้อตกลงอย่างเป็นทางการจะยังไม่เกิดขึ้น แต่เพียงแค่ข่าวลือก็มากพอที่จะทำให้โลกเริ่มสนใจ เพราะคำถามสำคัญคือทำไมประเทศที่กำลังอยู่ในสงครามจริง ถึงอยากได้เครื่องบินที่มีต้นกำเนิดจากประเทศเล็กอย่างสวีเดน คำตอบอยู่ในคำว่า Smart Fighter Gripen ไม่ได้เกิดมาเพื่อโชว์แสนยานุภาพ แต่มันเกิดมาเพื่ออยู่รอดในทุกสถานการณ์ ในสวีเดน เครื่องบิน Gripen ถูกฝึกให้ขึ้นบินจากถนนหลวง จอดหลบในป่า และพร้อมรบภายในไม่กี่ชั่วโมง นี่คือแนวคิดการป้องกันแบบกระจายศูนย์ ที่แม้ข้าศึกจะโจมตีฐานทัพ ก็ไม่สามารถทำลายศักยภาพของประเทศได้ และนั่นก็สิ่งที่ยูเครนต้องการนำไปใช้ Gripen สามารถใช้จรวดจากหลายประเทศ สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้รวดเร็ว และมีเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ไกลกว่ารุ่นเดียวกันหลายเท่า มันสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเรดาร์ภาคพื้น หรือแม้แต่โดรนที่อยู่ในอากาศ พูดง่ายๆก็คือ Gripen เหมือนสมาร์ทโฟนทางการทหาร ที่ทุกระบบถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด ในช่วงที่สงครามยูเครนดำเนินต่อไป เสียงวิเคราะห์เริ่มดังขึ้นจากหลายประเทศว่า ถ้ายูเครนได้รับ Gripen จริง สนามรบทางอากาศอาจจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพราะเครื่องบินรุ่นนี้ไม่ต้องพึ่งโครงสร้างใหญ่ มันใช้พื้นที่เพียงไม่กี่ร้อยเมตรในการขึ้นบิน สามารถย้ายจุดปฏิบัติการได้ภายในหนึ่งชั่วโมง และที่สำคัญ มันใช้เชื้อเพลิงน้อยกว่าคู่แข่งถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการรบแบบมีประสิทธิภาพสูงสุด ในต้นทุนที่ต่ำที่สุด สวีเดนรู้ดีว่า Gripen ไม่สามารถสู้กับ เอฟ สามสิบห้า ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่สามารถสู้ได้ด้วยความฉลาดในการใช้ทรัพยากร เพราะในสนามรบจริง สิ่งที่ชนะไม่ใช่เครื่องบินราคาแพง แต่คือเครื่องบินที่ยังบินได้อยู่ หลังจากผ่านการโจมตี และ Gripen ถูกสร้างขึ้นเพื่อสิ่งนั้น ประเทศไทยเองซึ่งใช้ Gripen มานาน เข้าใจแนวคิดนี้ดีที่สุด เพราะไทยคือหนึ่งในประเทศแรกที่ใช้ Gripen ในรูปแบบของระบบรบเครือข่ายเต็มรูปแบบ และระบบนั้นถูกพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง จนสวีเดนนำไปอ้างอิงในการเจรจากับยูเครน ยูเครนมองไทยเป็นตัวอย่างว่า ประเทศเล็กสามารถสร้างเครือข่ายการรบที่มีประสิทธิภาพ ด้วย Gripen เป็นหัวใจสำคัญ ในรายงานของรอยเตอร์สเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบห้า ได้กล่าวถึงประเทศไทยโดยตรง ในฐานะกรณีศึกษาสำคัญของความร่วมมือระหว่างสวีเดนและประเทศกำลังพัฒนา สวีเดนไม่เคยซ่อนแนวคิดนี้ พวกเขาต้องการสร้างเครื่องบินที่ช่วยให้ประเทศเล็กป้องกันตัวเองได้ ไม่ใช่เครื่องบินที่ใช้เพื่อรุกราน และนั่นคือจิตวิญญาณของ Gripen มันไม่ใช่อาวุธที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออำนาจ แต่มันคือเครื่องมือเพื่อรักษาอธิปไตย เมื่อคุณมองไปบนท้องฟ้า เห็น Gripen ลำหนึ่งบินผ่าน คุณจะไม่รู้สึกถึงความน่ากลัว แต่จะรู้สึกถึงความสงบที่พร้อมปกป้อง และนั่นก็สิ่งที่ทำให้ Gripen แตกต่างจากเครื่องบินรบทุกลำในโลก หลายประเทศเริ่มเข้าใจแนวคิดนี้ ฟิลิปปินส์ โครเอเชีย ฮังการี อินโดนีเซีย ต่างแสดงความสนใจ เพราะพวกเขาไม่ได้ต้องการอาวุธที่แพงที่สุด แต่ต้องการอาวุธที่ควบคุมได้ด้วยตนเอง ในสงครามยุคใหม่ คำว่าอธิปไตยทางอากาศไม่ได้หมายถึงการมีเครื่องบินจำนวนมาก แต่มันหมายถึงความสามารถที่จะใช้มันได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร Gripen จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันที่มีศักดิ์ศรี และเมื่อยูเครนพูดถึงการจัดซื้อ Gripen โลกก็เริ่มมองไทยอีกครั้ง ประเทศที่เคยถูกมองว่าเล็กเกินไปสำหรับเทคโนโลยีระดับนี้ กลับกลายเป็นต้นแบบของประเทศที่ใช้ความฉลาดเอาชนะข้อจำกัด นี่คือพลังของแนวคิด พลังของการตัดสินใจที่กล้าหาญ พลังของการลงทุนในสิ่งที่เหมาะสม Gripen สอนให้เรารู้ว่า ในสงคราม ไม่ใช่คนที่มีมากที่สุดจะชนะ แต่คือคนที่ใช้สิ่งที่มีได้ดีที่สุด และนั่นคือเหตุผลที่โลกทั้งโลกเริ่มมองเครื่องบินลำนี้ใหม่ มันไม่ใช่แค่เหล็กบินได้ แต่มันคือสัญลักษณ์ของประเทศที่ไม่ยอมจำนน ในตอนต่อไป เราจะก้าวเข้าสู่สนามที่ซับซ้อนกว่าเดิม เมื่อ Gripen ไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยี แต่กลายเป็นเครื่องต่อรองทางการเมือง ระหว่างประเทศที่ต้องการอำนาจ และประเทศที่ต้องการอิสรภาพ
ตอนที่ สี่ เกมการเมืองบนท้องฟ้า อำนาจที่ซ่อนในอากาศ ในโลกยุคใหม่ อาวุธไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือของสงคราม แต่มันคือภาษาของอำนาจ ทุกครั้งที่ประเทศหนึ่ง ตัดสินใจซื้อเครื่องบินรบ มันไม่ได้หมายถึงแค่การซื้อเทคโนโลยี แต่มันคือการเลือกข้างทางการเมือง การเลือกพันธมิตร และบางครั้ง การเลือกอนาคตของตัวเอง Gripen คือเครื่องบินที่ทำให้เส้นแบ่งเหล่านั้นเริ่มสั่นคลอน เพราะมันเกิดจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มมหาอำนาจ ไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้ในตอนเริ่มต้น แต่กลับสร้างอาวุธที่หลายประเทศใช้เป็นเครื่องมือรักษาอธิปไตย ในเกมการเมืองระหว่างประเทศ เครื่องบินขับไล่คือเครื่องมือทางการทูตที่มีค่ามากที่สุด มันสามารถสร้างพันธมิตร หรือทำลายความสัมพันธ์ได้ในคราวเดียว เมื่อประเทศหนึ่งเลือกซื้อ เอฟ สามสิบห้า พวกเขาแทบจะต้องยอมให้ข้อมูลการรบ ถูกควบคุมจากอเมริกา ระบบสื่อสารทุกอย่างต้องได้รับอนุญาต การอัปเดตซอฟต์แวร์ขึ้นอยู่กับผู้ผลิต แต่ Gripen ไม่ใช่แบบนั้น สวีเดนสร้างมันขึ้นบนแนวคิด Freedom to Operate หรืออิสระในการปฏิบัติการ ทุกประเทศที่ใช้ Gripen สามารถควบคุมข้อมูลของตนเองได้ทั้งหมด ไม่มีใครล็อกระบบ ไม่มีใครเข้ามาแก้ไขจากระยะไกล นี่คือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดของ Gripen มันให้ทั้งเทคโนโลยีและอิสรภาพ และในโลกที่การเมืองกำลังแบ่งขั้ว คำว่าอิสรภาพกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทอง หลายประเทศเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งนี้ ฟิลิปปินส์ที่กำลังมองหาเครื่องบินขับไล่ใหม่ เพื่อปกป้องน่านฟ้าในทะเลจีนใต้ ก็หันมามอง Gripen เพราะพวกเขาไม่อยากตกอยู่ในอิทธิพลของประเทศใด อินโดนีเซีย ซึ่งกำลังสร้างสมดุลระหว่างสหรัฐและรัสเซีย ก็สนใจเครื่องบินสัญชาติสวีเดน เพราะมันเป็นทางเลือกที่เป็นกลาง สวีเดนจึงไม่ได้ขายแค่เครื่องบิน แต่ขายแนวคิดแห่งอิสระ และในอีกด้านหนึ่ง ประเทศมหาอำนาจก็เริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนนี้ เพราะทุกครั้งที่มีประเทศใหม่เลือก Gripen เหมือนหมายถึงการสูญเสียอิทธิพลในระดับหนึ่ง แต่สวีเดนรู้วิธีเดินเกม พวกเขาไม่ขายอาวุธแบบก้าวร้าว แต่ขายด้วยภาพลักษณ์แห่งความไว้วางใจ สวีเดนเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านความโปร่งใส ด้านจริยธรรม และความเป็นกลางทางการเมือง สิ่งเหล่านี้ทำให้ Gripen ไม่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม แต่เป็นทางเลือกที่ปลอดภัย และเมื่อรวมเข้ากับประสิทธิภาพของตัวเครื่อง มันจึงกลายเป็นเครื่องบินรบที่มีภาพลักษณ์เชิงบวกที่สุดในโลก เกมการเมืองบนท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยน จากเดิมที่ประเทศต้องเลือกข้าง ตอนนี้พวกเขามีทางเลือกใหม่ ทางเลือกของความเป็นอิสระ และที่น่าสนใจคือ ในหลายเวทีระหว่างประเทศ เจ้าหน้าที่จากสวีเดนมักยกตัวอย่างประเทศไทย เป็นตัวอย่างของการร่วมมือที่สำเร็จ ไม่ใช่แค่ในด้านเทคนิค แต่ในด้านความสัมพันธ์ทางการเมืองที่สมดุล ไทยไม่จำเป็นต้องอยู่ในขั้วใดขั้วหนึ่ง แต่ยังสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ Gripen กลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างความมั่นคงและการทูต มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินที่บินอยู่บนท้องฟ้า แต่มันบินอยู่เหนือการเมืองของโลก เพราะเบื้องหลังทุกการบิน คือข้อความที่ชัดเจนว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การควบคุมด้วยอิสระ และนี่คือสิ่งที่ประเทศเล็กๆในโลกกำลังตื่นขึ้นมาเรียนรู้ ในสงครามสมัยใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องมีอาวุธมากที่สุด แต่คุณต้องรู้ว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูลของคุณจริงๆ Gripen ทำให้ประเทศต่างๆ เริ่มตั้งคำถามนั้น เพราะเมื่อคุณบินด้วย เอฟ สามสิบห้า คุณต้องส่งข้อมูลกลับไปยังเครือข่ายของผู้ผลิต แต่เมื่อคุณบินด้วย Gripen ข้อมูลนั้นเป็นของคุณ มันคือเส้นแบ่งระหว่างการมีเครื่องบิน กับการมีอธิปไตยทางอากาศ และนั่นคือเหตุผลที่ Gripen กลายเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพทางยุทธศาสตร์ ในตอนต่อไปเราจะมาถึงบทสุดท้ายของคลิปนี้ บทสรุปแห่งความหมายของปีกเหล็ก ว่าแท้จริงแล้ว Gripen ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่มันคือบทเรียนสำคัญของมนุษย์ ว่าพลังที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการควบคุมด้วยสติและความเข้าใจ
ตอนที่ห้า Gripen ปีกเหล็กของอธิปไตย
บนท้องฟ้าที่สูงเกินกว่าตาเปล่าจะมองเห็น มีเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่ง บินด้วยความเงียบสงบ แต่มันไม่ใช่เพียงเครื่องจักรเหล็ก มันคือสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งนั้นคือคำว่า อธิปไตย ในยุคที่โลกหมุนด้วยความเร็ว ข่าวสารเดินทางเร็วกว่าขีปนาวุธ และอิทธิพลทางเศรษฐกิจแทรกซึมได้ลึกกว่ากองทัพ คำว่าอธิปไตยไม่ได้หมายถึงแค่มีดินแดน แต่มันหมายถึงการมีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยตัวเอง Gripen ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีจากสวีเดน แต่มันคือสัญลักษณ์ของประเทศที่กล้า ประเทศที่เลือกจะยืนอย่างอิสระ ในสนามรบของโลกยุคใหม่ อำนาจไม่ได้อยู่ที่จำนวนเครื่องบิน แต่อยู่ที่ความสามารถในการใช้มัน และที่สำคัญที่สุดคือ ใครเป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริง ประเทศไทยเข้าใจสิ่งนี้ก่อนใครในภูมิภาค เมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจเลือก Gripen มันไม่ใช่เพียงการซื้อเครื่องบิน แต่มันคือการประกาศจุดยืนว่า เราจะไม่ยอมให้อนาคตของเราถูกควบคุมโดยใคร การมี Gripen ไทยจึงไม่ได้หมายถึงแค่มีเครื่องบินรุ่นใหม่ แต่มันหมายถึงการมีระบบที่ไทยควบคุมได้เอง นักบินไทยฝึกเอง ช่างซ่อมไทยดูแลเอง และระบบทั้งหมดอยู่ภายใต้การตัดสินใจของคนไทย ทุกครั้งที่เครื่องบิน Gripen ทะยานขึ้นฟ้า มันคือการบินของความมั่นใจ ความภูมิใจ และความเชื่อว่าประเทศไทยสามารถสร้างมาตรฐานของตัวเองได้ มันคือภาพสะท้อนของประเทศที่ไม่ได้ใหญ่ที่สุด แต่ไม่เคยยอมเป็นผู้ตาม Gripen ไทยไม่ได้มีมาก แต่มันมีค่า เพราะมันคือสัญลักษณ์ของการใช้เทคโนโลยีอย่างเข้าใจ มันไม่ได้สร้างมาเพื่อรุกราน แต่มันสร้างมาเพื่อป้องกัน เพื่อยืนยันว่า แม้เราจะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เรายังสามารถเลือกทางของตัวเองได้ นี่คือความหมายของคำว่าอธิปไตย อธิปไตยทางอากาศ อธิปไตยทางเทคโนโลยี และอธิปไตยทางความคิด ในหลายประเทศ เครื่องบินคือสัญลักษณ์ของอำนาจ แต่ในประเทศไทย Gripen คือสัญลักษณ์ของความเข้าใจในอำนาจ เพราะแท้จริงแล้ว อำนาจที่แท้จริงไม่ใช่การข่มผู้อื่น แต่มันคือการรู้ว่าเมื่อไรควรใช้และเมื่อไรควรสงบ สวีเดนรู้สิ่งนี้ และไทยก็พิสูจน์สิ่งนี้ได้ ทั้งสองประเทศต่างอยู่ในมุมที่ไม่ใหญ่ แต่ต่างใช้สติและปัญญาเป็นเกราะป้องกัน นั่นคือเหตุผลที่สองประเทศนี้เชื่อมโยงกันได้ ผ่านเครื่องบินลำหนึ่ง ผ่านแนวคิดเดียวกัน แนวคิดที่ว่าความมั่นคงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอาวุธ แต่มันเริ่มจากความคิดที่ถูกต้อง Gripen จึงไม่ได้เพียงเป็นเครื่องบิน แต่มันเป็นบทเรียนชีวิตของประเทศทั้งประเทศ บทเรียนที่สอนว่า ถ้าคุณเข้าใจตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องใหญ่เพื่อจะมีอำนาจ และถ้าคุณกล้าพอที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง คุณจะกลายเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่น ประเทศไทยทำสิ่งนั้นแล้ว และโลกกำลังมองเห็น จากประเทศที่หลายคนมองข้าม ไทยกลายเป็นชื่อที่สวีเดนเอ่ยถึงด้วยความภาคภูมิใจ เป็นตัวอย่างที่ยูเครนศึกษาเพื่อใช้ในสนามรบจริง เป็นกรณีที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกยกย่องว่าคือ การลงทุนที่ชาญฉลาดที่สุดในเอเชีย Gripen ไม่ได้แค่บินบนท้องฟ้าไทย แต่มันบินเข้าสู่ใจของคนไทย ในฐานะเครื่องเตือนใจว่า เราสามารถยืนอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน โดยไม่ต้องยอมแพ้ให้กับใคร ในทุกเสียงเครื่องยนต์ คือจังหวะของหัวใจที่เต้นพร้อมกันของคนที่รักประเทศนี้ ในทุกการบินขึ้น คือการประกาศว่าเรายังอยู่ เรายังพร้อม และเรายังเชื่อในพลังของตัวเอง ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าการได้รู้ว่า อาวุธที่เราใช้คือสิ่งที่เราควบคุมได้เอง ไม่มีอะไรที่มั่นคงกว่าการมีอิสระในการตัดสินใจ และไม่มีอะไรที่ทรงพลังไปกว่าการมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง นี่คือจิตวิญญาณของ Gripen จิตวิญญาณที่บินเหนืออาวุธทุกชนิด เพราะมันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยน้ำมันหรือไฟฟ้า แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยเจตนารมณ์ของคนที่ต้องการอิสระ เมื่อมองย้อนกลับไป เส้นทางของ Gripen ไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการมองไกล การวางแผนอย่างมีวิสัยทัศน์ และการไม่ยอมจำนนต่อกระแสของโลก มันคือบทพิสูจน์ว่า ความเป็นเล็กไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นโอกาสในการสร้างสิ่งใหม่ Gripen คือเสียงประกาศของคนตัวเล็กที่กล้า คือปีกเล็กที่ปกป้องศักดิ์ศรีของชาติ และคือสัญลักษณ์ของความหวังว่า ในโลกที่เปลี่ยนไปทุกวัน เรายังสามารถเลือกที่จะยืนอย่างภาคภูมิใจ เพราะสุดท้ายแล้ว อาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ปืน ไม่ใช่จรวด ไม่ใช่เครื่องบิน แต่มันคือความเชื่อมั่นของคนในชาติเดียวกัน และตราบใดที่เรายังมีสิ่งนั้น ตราบใดที่เครื่องบิน Gripen ยังบินอยู่บนท้องฟ้าไทย อธิปไตยของเราก็ยังมั่นคง นี่คือเรื่องราวของ Gripen ปีกเหล็กของอธิปไตย และนี่คือเสียงของประเทศที่ยังคงยืนอยู่ ด้วยศักดิ์ศรี ด้วยสติ และด้วยหัวใจของคนไทยทุกคน